น้องก็ยังหักหาบ่เปลี่ยนแปลง ทุกยากเพียงใดแก้มแดงยังบอกทนไหว เงินที่น้องบ่ทิมบ่ปา ในห่วง เวลาที่อายลำบาก ขอหยิบยื่นความเป็นตาหาถึงเจอเรื่อง หนักๆก็ยังรับไหว ไอ้เคยเป็น
ปลดสเตย์ดำก็ได้
อย่าส้มแล้ว
ในมือที่อายบ่นา น้องก็ยังหักหาบ่เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างเพียงได้แก้มแดงยังบอกทนไว้ เงินที่น้องบ่ทิมบ่ปา ในห่วง เวลาที่อายลำบาก ขอหยิบยืนความเป็นตาหาถึงเจอเรื่อง หนักๆก็ยังรับไหว ไอ้เคยเป็น ขอหยิบยืนความเป็นทหารถึงเจอเรื่อง หนักๆก็ยังรับไหว ไอ้เคยเป็นคนหักสัวๆไอ้เคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ในกอว่าสองคนเฮาก็รอดมาได้ หา ไอ้หาหัวใจเจ้า แห่งแห่งนานเท่าใดแห่งหัง ไอ้หาหัวใจเจ้า แห่ง สำบายดีบ่นอบ่ได้พ่อหน้ากันตั้งดน เดี๋ยวนี้มีคน คอยดูแลเราไป แต่งงานแล้วบ่มีหรือยังคนที่ถึกใจ สู้มือดีอยู่กินจังใด ถามไทยด้วยความคือพ่อ บ่ได้พ่อหน้ากัน ไอ้นั้นก็ยังคือเก่า แต่ว่าทั้งเจ้า มีเราบอกคนนอนก็ อยู่ห่างไกลกัน มันพอปานคนตาบอด คือทอดตลอดตอนเคยรอดรักสองเฮา คันเป็นเจ้าแต่งงานป่านนี้คือสิบานก็เหนื่อย ฝากแม่เด้อฝากให้ใส่ซื้อลูกว่าบักสำเมา อย่าให้ผัวเจ้า ในนามของผู้เบาเก่า ถ้าเป็นคือจังเว้า อายนี่ก็ดีใจนำ ผู้สาวเก่าเอ้ยคนเคยหากันมา ขันเป็นเจ้าแต่งงานป่านนี้คือสิมานทองใหญ่ ฝากเนี่ยเด้อฝากให้ใส่ซื้อลูกว่าบักซ้ำเมา อย่าให้ผัวเจ้าหู ในน้ำของผู้เบาเก่า คันเป็นคือจังเว้า อายนี่ก็ดีใจนำ ผู้สาวเก่าเฮาเอ้ย คนเคยฮักกันมาก่อน ยังห่วงอาวรณ์น้ำเจ้าอำลำอำลำ ใจขอแต่น้องคนดี
ตอนนี้เราฟังกันอยู่ที่
จงเห็นใจหรือตีว่าไอ้ยากจน
ระยะ 150เมตรนะครับ
คนบ่มี
150 เมตรนะ เดี๋ยวจะพาไปที่ 200 เมตรนะครับ
ไอจะหาเงินทองมาขอแต่ง
เมื่อกี้ตรงศาลาตัวนั้นนะที่ผมถ่ายมา
ถ้าดอกเพลงไอพร้อมจะไปขอแต่น้องคนดีตั้งตา
150 อ่ะ เดี๋ยว ไปกันที่ 200 เมตรครับ
เชื่อ
ไม่รู้ Wi-Fi ที่ผมแชร์ออกจากโทรศัพท์ไปจะถึงไหมนะครับ ดู
ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บางนา
200 นะครับ สุดกำแพงวัดเลย น่าจะ250 ได้
ตาหวานได้มาพบเพียงนั้น
ถ้าเกิดเพลงตัดก็แสดงว่าเน็ตหลุดนะครับ
ขอให้งานพามาสา
สุดวัดนะ
มัคคี
เมื่อกี้เราอยู่ตรงศาลาตรงนู้นนะครับ
โอ้สาวแหล่บางนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากทักน้อง
นะครับ ประมาณ100 เมตร 150 เมตร ตอนนี้ก็ออกมาอีกประมาณเป็น 200ครับ
และไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็น
ชัดๆครับชัดๆกลางตัวนี้ผมแก้มาใหม่แล้วเรียบร้อย เบสก็ลอยๆ ตุ้ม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 
ไอ้ จากบ้านนา มาหาน้อง
ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังครับอีโต้กับ
ย้อนประคองความหา
ตัวไฮเปอร์
ใจ
หรือว่าตัววาดี้ตอนนี้แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยครับ
น้องคนดี จงเห็นใจหรือที่
กลางแหลมออกจากกัน โดยที่แอมที่ใช้ขับเบสก็จะเป็นตัวล่างตัวนี้นะครับอาจารย์
เออ
ตัวขับกลางแหลมจะเป็นตัวนี้
มาแล้ว ขึ้นมา
นะครับโปร8ตัวนี้ก็โปร8ตัวนี้จะใช้ขับ
ขึ้นมา
มอนิเตอร์2ตัว
มาเลยมาเลย
ครับ ก็ มิกเซอร์มาหาที่ driver rack driver rack มาที่แอม จากแอมก็จะไปหาที่ตู้นะครับ โดยสายลำโพง ทีนี้ไอตัวตู้ลำโพง ไม่จำเป็นว่าตัวไหนจะต้องวางตัวไหนตลอด หรือว่าจะอยู่ยังไงตลอดสายลำโพงก็ไม่จำเป็นต้องว่าต้องเสียบเส้นไหนอยู่ที่เดิมตลอด แต่ว่าหลักการที่ให้จำก็คือจากมิกเซอร์มาที่ driver rack driver rack มาที่แอมแอมมาที่ตู้มีอยู่แค่นี้ครับ แต่สิ่งที่ต้องจำก็คือ เสียบสายสัญญาณก่อน เสียบสายลำโพง แล้วค่อยเสียบปลั๊กไฟ เวลาเก็บปิดเครื่อง ถอดสายไฟ ถอดสายลำโพง แล้วก็ถอดสายสัญญาณนะครับอ่ะทีนี้หลักการตามที่ผมบอก พระอาจารย์ไปเมื่อกี้นะครับ คือ จากมิกเซอร์ นะครับ จากมิกเซอร์ก็จะไปหาที่ driver rack ก็จะไปด้วย สายสัญญาณ ทีนี้สายที่เราจะถอดนะครับ มีอยู่นี่ครับ 3 คู่นี้ ตามหลักการที่ผมบอกก็คือ จาก มิกเซอร์ มาหาที่ driver rack ด้วยสายทีนี้สายมาดูนะครับพระอาจารย์ดูตรงนี้นะครับ สายที่ผม mark ให้ก็คือตัวที่เป็นข้างซ้าย ตัวที่ไม่ mark ให้คือข้างขวา นี่นะครับ มันจะออกจาก main mix ตรงนี้ ตัวที่ mark ให้คือข้างซ้ายแบบนี้นะครับ ดูให้ตรงกันจับ mix ให้แน่นแล้วก็ดันเข้าไปให้มันดังแบบนี้
L ซ้ายนะ
L ซ้ายครับ R ขวาครับอันนี้ก็เสียบเข้าไป ของพระอาจารย์ซ้ายครับ ของผมขวา ซ้ายเข้าที่ A ครับ ซ้าย A ครับ
หน้าเครื่อง
พระอาจารย์ก็แค่ กดลงแล้วก็หมุนตัวนี้ อยากให้ไปไหนดังเลย แต่ถ้าเกิดอยากให้ดังพร้อมกับ ไอตัว
ตัวใหญ่
ใหญ่ก็มันก็ดัง
สามบ้านยังอยู่เคียงกันห้องลูกแม่พ่อแต่น้องนั่งเหงาก็สอจะจงมารอ ฟ้าเบ
ครับ ทุกตัวทุกสไลด์ทุกช่องเหมือนกันหมดนะครับอาจารย์
ปล่อยไว้รู้
อยู่
ตั้งมาตรฐาน
ที่ว่าจะเลือกใช้แบบไหนครับอาจารย์โจ้พอได้วันนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้เรามาส่งชุด4x4 นะครับ 170,000 บาทพร้อมกับมอนิเตอร์นะครับ วันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ในเซตนี้นะครับ ตู้เบสเป็นตู้ Pongpitak ETO ข้างในใส่ดอก 1,000 วัตต์นะครับ ตู้ 1,000 วัตต์พร้อมดอกตัวนี้อยู่ใบละ 6,900 บาทนะครับ ตู้เปล่าอยู่ใบละ 3,800 บาท ตัวนี้ 4 ใบพร้อมกับเจ้าตัวกลางแหลมตัวนี้เป็น Pongpitak วาดี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ปรับปรุงค่า network อะไรเสร็จแล้วเรียบร้อย เสียงกลางใช้เป็นตัว Pongpitak MX 12 300 วัตต์นะครับ ตัวนี้แหลมคอม50 เหมือนเดิม ตู้พร้อมใช้งานตัวนี้อยู่ใบละ 8,100 บาทนะครับ ก็จะเป็นชุดแขวน เหมือนเดิมนะครับรูปร่างก็จะเป็นหน้าข้าวหลามตัดนะครับตัวนี้กลาง4เบส4นะครับเป็นตู้อีโต้สนใจติดต่อเข้ามานะครับสำหรับตู้อีโต้ตอนนี้ในสต็อกเรายังเหลือเยอะนะครับก่อนปีใหม่นี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องปรุงโอเคครับในส่วนของเครื่องปรุงตัวนี้มีตู้มอนิเตอร์เป็น PS12 ด้วยนะครับก็จะเป็นเราจะใช้ตัว Pro 8อยู่2ตัวนะครับ Pro 8ใช้ในการขับกลางแหลมแล้วก็มอนิเตอร์แล้วก็แอมที่ใช้ในการขับเบสจะเป็นตัวPro 15.5 นะครับตัวนี้ 1,500 วัตต์ที่ 8 โอห์มตัวนี้ 800 วัตต์ที่ 8 โอห์มแล้วก็ใหม่ล่าสุดนะครับ Marani DPA 260 P บวกนะครับตัวนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1,500 บาทแล้วก็ไมค์ที่ให้จะเป็นตัว MT ตอง 1D นะครับพร้อม rack พร้อมโต๊ะนะครับพร้อม rack พร้อมโต๊ะ ส่วนเจ้าตัวมิกเซอร์มาดูในส่วนของมิกเซอร์มิกเซอร์ก็ยังให้เป็นเจ้าตัว Auto Light 1604 นะครับตัวนี้ราคาขยับขึ้นไปเยอะนะครับแล้วก็จะมี เบสเซ็ตแล้วก็จะมีสายลำโพงสายสัญญาณอะไรเบสเซ็ตนะครับมาแล้วก็จะมีตู้มอนิเตอร์ในเซตนี้จะมีมอนิเตอร์ด้วยนะครับ มอนิเตอร์ PS 12 ตัวนี้จะอยู่ใบละ 5,300 บาทนะครับแล้วก็มาพร้อมกับขาตั้งเซตนี้อยู่ที่ตัวละ750 บาทนะครับพร้อมสายลำโพงสายสัญญาณอะไรเบ็ดเสร็จผมบอกผู้ใหญ่ไปเท่าไหร่นะครับ160,000 162,000ไม่ใช่7นะ162,000นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะ
มาเข้าสู่สมบัติ เชื่อ ได้มาพบคนงามซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากทักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใสขอแต่น้องคนดี จงเห็นใจหรือที่ว่าไอ้ยากจนคนบ่มี ไอ้จะหาเงินทอง มาขอแต่งกระดองเพลงอายพร้อมจะไปขอแต่น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวัน Yeah. ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหล่ โอ้สาวแหล่บ้านนา
ระยะประมาณ 150 เมตรนะครับ
เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากทักน้องและไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใสขอ กระโดดเพลงอายพร้อมจะไป
ตอนนี้ประมาณ200 เมตรนะครับ
พิเศษสาวแหล่บ้านเฮาเบิดสุขุสุคนครับ
ผมกลัวเน็ตหลุดจังเลย ไม่ใช้พรีเมียมนะครับ ไม่มีตังค์ ไปนะครับ ไกลอยู่นะ อย่างไกลครับอย่างไกล 4x4 ครับ ไปเดินกลับกัน อุตรดิตถ์ครับท่าป่าอีกแล้วครับ จริงๆเป็นหมู่บ้านเดิมนะครับที่ผมเคยมาส่งที่จำได้ไหมที่มีเป็นรูปฮอนอะที่ผมปาดพูดใส่ฮอนอะบ้านนี้แหละผู้ใหญ่บ้านเขาติดใจก็เลยให้คณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการวัดซื้อให้ที่วัดรอบนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่มากนะครับ
หัวใจโสดชั่วคราวหรือไอเป็นบ้าแฟนเธอ มาแล้วเด้อโอ้ยไออย่าเท ลายเฝ้าเป็นแฟนอยากลองจับแขนจับไหล่ ถามข้างใจว่าเป็นแฟนไทย ไอ้
นะครับสนใจก็ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทร 0844008227 นะครับ Facebook พงษ์พิทักษ์กล่อมใจทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ Line ID พงษ์พิทักษ์101 PONGPiTAK 101 แล้วก็ YouTube นะครับ PONGPiTAK EVO Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ